สวัสดีครับ เอฟ ซี วันนี้ก็ พ่อน้อยกติมาจับเด่นชนเด่นนะครับเนาะ สำหรับเลขเด่นล่างงวดนี้ยังไม่ได้จับ เด่นชนเด่นให้ เอฟ ซี ได้รับชมนะครับเนาะ อ่าคลิปนี้ก็จะเป็นคลิป อีกคลิปหนึ่งที่ อ่าน่าสนใจนะครับเนาะสำหรับ เอฟ ซี อ่าที่มัก อ่าชม ชุดเด่นชนเด่นนะครับเนาะอ่าก่อนอื่นก็ขอ ฝากคำเตือนก่อนครับเนาะ คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องนี้ทำขึ้นเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น สูตรเลขเป็นการคำนวณย้อนหลังตามสถิติ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ หลังจากฝากคำเตือนแล้วเราสิมาเบิ่ง สำหรับเด่นส้นเด่นนะครับ อ่าสำหรับสูตรนี้ก็ เดินดีนะครับเนาะเดินดีอยู่ สองสูตรนี้ผมก็คัดสูตรที่ น่าสนใจมาให้ เอฟ ซี ได้รับชมนะครับเนาะ สำหรับสูตร สูตรนี้ก็ที่เป็นสูตรเก่าอ่าที่เดินดีพ่อน้อยก็ได้ นำลงช่องไป ก็เดินดี นี่ครับ พ่อน้อยได้นำลงช่องไปที่ หกหกงวดนะครับเนาะนี่เริ่มงวดแรกนะครับที่ที่นำลงช่องนะครับเนาะสำหรับสูตรนี้หนึ่งสองสามสี่ห้า หกงวดครับสำหรับ อ่าสูตรเด่นล่างสามตัวมาหนึ่งตัวนะครับพ่อน้อยก็ได้นำลงช่องให้ เอฟ ซี ได้รับชมนี่ครับเป็น หลักฐานที่พ่อน้อยได้ได้ทำเป็นสัญลักษณ์ไว้เนาะว่า อ่าสูตรใด อ่าที่ได้นำลงช่องงวดใดพ่อน้อยก็ได้ทำสัญลักษณ์เครื่องหมายถูกนี่ครับ ไว้ครับว่า เริ่มเดินจากงวด ที่เท่าใดนะครับเนาะเดินจากงวดใด ของเลขล่างนะครับเนาะนี่ สำหรับงวดสูตรนี้พ่อน้อยก็ได้นำลง ช่องงวดที่เลขล่างออก ห้าสามนี่ครับตั้งแต่งวดห้าสามนะครับเนาะ ก็เดินมาตลอดนี่ครับเดินมาตลอดทุกงวดครับนี่ จนถึงงวดล่าสุดนี่ครับ เลขล่างออกห้าศูนย์นะครับนี่ออกห้าศูนย์ก็เข้าไปทางเลขศูนย์นี่ครับสูตรนี้ ผมก็รู้สึกว่าที่เดินดีกว่าทุกสูตรนะครับเนาะ ตอนนี้ผมก็เลยสิ นำมาเทียบชนให้ เอฟ ซี ได้รับชมอีกอีกคลิปหนึ่งนะครับเนาะบางคนเพิ่นก็อาจที่ อยากเบิ่งคลิปแบบนี้คลิปที่เด่นชนเด่นนะครับเนาะ เรียกความมั่นใจให้ สำหรับ เอฟ ซี อีกคลิปหนึ่งนะครับว่าความน่าจะเป็น ใน เอฟ ซี ได้นำไปพิจารณาอีกคลิปหนึ่งนะครับเนาะที่ คนที่เพิ่นได้เข้ามารับชมสำหรับสูตรนี้ก็ กำลังเดินดีเป็นสูตรใหม่นะครับเนาะสูตรใหม่ที่พ่อน้อยได้เพิ่งจะได้นำลง ช่องงวดนี้เป็นงวดแรกนะครับนี่งวดนี้เป็นงวดแรก สำหรับ สูตรนี้ก็เดินดีครับเดิน เดินดีย่างบรุษนี่ครับ นี่ครับ ก็เดินมาทั้งหมดก็ เดี๋ยวครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้านะครับ เดินมาทั้งหมดเก้างวดถ้าเดินต่องวด ที่ลงช่องลงสนามจริงก็คือเป็นงวดที่สิบนะครับเนาะสำหรับสูตรนี้ ผมก็เบิ่งแล้วก็ น่าสนใจนะครับเนาะ เดินดีอยู่สูตรใหม่ที่ผมได้เพิ่งจะได้ นำลงช่องงวดนี้เป็นงวดแรก เพิ่งค้นพบงวดนี้เป็นงวดแรกนะครับเนาะสำหรับสูตรนี้ถ้า ถ้าค้นพบตั้งแต่งวดที่ผ่านมาก็คือที่อาจ อาจจะ ดีกว่านี้นะครับเนาะอาจจะเป็นการดีกว่านี้อยู่เพราะว่า งวดที่ผ่านมาสูตรนี้ก็ มีสี่ห้าหกนะครับเนาะสูตรนี้ก็มีศูนย์ ครับมีศูนย์หนึ่งสามนะครับเนาะสำหรับ สูตร นี่บานี้พ่อน้อยก็จะให้เบิ้ง อีกสูตร อีกสามสูตรนะครับเนาะอีกสามสูตรก็เดินดีขึ้นกัน อ่าก่อนอื่นก็ มาเบิ้งสูตรที่ เด่นล่างสี่ตัวก็เทียบ ใช้กับสูตรที่ที่เดินดีนะครับนี่ เดินมาแล้วหกงวดนะครับ เพราะว่าผมก็จะใช้สูตรนี้เป็นสูตรหลัก ตัวยืน สำหรับเลขล่างเนาะครับเนาะเพราะว่า ตอนนี้เพิ่งกำลังเดินเดินดีครับเดินมาหกงวดแล้ว บัดนี้ สูตรนี้ก็ก็เป็นสูตรเก่าของพ่อหน่อยนี่ครับ ก็เดินเดินมากับหลายงวดนะครับเนาะนี่ครับเดินมาทั้งหมดสิบสี่งวดสำหรับสูตรเด่นล่างสูตรนี้ แต่ว่า งวดที่พ่อหน่อยได้นำลงช่องเป็นงวดแรกก็หลุดนี่ครับหลุดเลยครับ อ่าแต่ก่อนก็เดินดีนะครับเนาะ หลุดเลยบัดนี้พ่อน้อยก็เลยพักงานไว้นะครับพักงานไว้จนลืมนี่ครับจนลืมครับพ่อน้อยเพิ่งจะได้นำมาลงช่องงวด ที่ผ่านมานี่ครับ ที่เขียนไว้ว่าโอเคนี่ครับ ก็เดินเดินต่อครับนี่ พ่อน้อยพักงานไว้โดนจนลืมครับพ่อน้อยเลยไปค้นพบงวดที่ผ่านมาก็เลยนำ มา ลงช่องอีกครั้งหนึ่งก็เดินต่อนี่ครับเดินต่อนะครับเดินล่าง สำหรับ งวดนี้ก็ คันสีมาเทียบกันกับสูตรที่กำลังเดินดีสูตรสามตัวนะครับ นี่ครับ สูตรสามตัว สำหรับเทียบ เทียบเลขเด่นเนาะครับเนาะสำหรับ เอฟ ซี บางคนเพิ่นก็อาจสิบ่เข้าใจปานใดเนาะครับเนาะ อันนี้คือนำเลขเด่นที่นำลงช่องไปแล้วแล้วก็มาชนกันให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งอีกครั้งหนึ่งเนาะครับเนาะอ่า เอฟ ซี บางคนเพิ่นก็อาจสิบ่เข้าใจ อ่าอันนี้ก็คือ งวดที่ผ่านมานะครับเนาะสำหรับสูตรนี้ก็ได้ศูนย์ หนึ่งสามนี่ครับ เลขก็ออกไปหาศูนย์นี่ครับก็เข้าทางเลขล่างนะครับเนาะ ถ้าที่นำมา ชนกันก็คือ สูตรนี้ก็ได้เก้าศูนย์หนึ่งสอง ชนกันไปที่หนึ่งกับศูนย์นี่ครับ ก็มาที่เลขศูนย์นี่ครับ งวดก่อนก็ ไม่ชนนี่ครับนี่สำหรับสำหรับสองสูตรนี่ก็ ถ้าทีนำเป็นตัวประกบกับ ก็ มาประกบกับมีครับนี่ครับอย่างเช่นว่า งวดนี้นะครับงวดนี้ที่ออก ห้าสามนี่ครับ ที่ออกห้าสาม อ่าเลขเด่นสูตรนี้ได้สี่ห้าเจ็ด สูตรนี้ได้สี่ห้าเจ็ดเหมือนกันนี่ครับ แต่ว่า อ่า มาเลขห้าครับ มาเลขห้า บานี้มางวดต่อมานะครับเนาะ สูตรนี้ได้แปดเก้าหนึ่ง สูตรนี้ได้สามสี่ห้าหกงวดนี้ไม่ชนนี่ครับงวดนี้ไม่ชน มาหนึ่งสี่ครับนี่ครับออกหนึ่งสี่สูตรนี้มีเลขหนึ่ง สูตรนี้มีเลขสี่นี่ครับ งวดต่อมาครับบัดนี้ สูตรนี้ได้สองสามห้า สูตรนี้ได้สามสี่ห้าหก นี่ครับ ชนกันไปที่สามและห้าแต่ตัวชนไม่มาครับ มาตัวที่ไม่ชนนี่ครับ ออกสี่สองนี่ครับออกสี่สองนี่ สูตรนี้ก็เดินดี งวดต่อมา สูตรนี้ได้ศูนย์หนึ่งสาม สูตรนี้ ก็ได้ สูตรนี้ก็ได้แปดเก้าศูนย์หนึ่งครับ ก็สูตรสูตรนี้ชนกันที่ศูนย์กับหนึ่งนี่ครับศูนย์กับหนึ่ง ก็ไม่มาเหมือนเดิมนี่ครับก็ไม่มาเหมือนเดิม มาตัวที่ ไม่ชนครับมาสามแปดนี่ครับนี่ครับออกสามแปดสูตรนี้มีเลขสาม สูตรนี้ก็มีเลขแปดนี่ครับ งวดต่อมา สูตรนี้ได้หก เจ็ดเก้า สูตรนี้ได้สองสามสี่ห้า ครับงวดนี้ก็ไม่ชนนี่ครับงวดนี้ก็ไม่ชน มาเจ็ดห้าครับสูตรนี้มีเลขเจ็ด สูตรนี้มีเลขห้านี่ครับไม่ชนกันตัวเลขไม่ชนกันเลย มาประกบกันนี่ครับมาเรื่อยๆเนี่ยสามงวดซ้อนๆนี่สี่งวดเลยครับ มาประกบกันสำหรับสองสูตรนี้ มางวดล่าสุด สูตรนี้ได้ศูนย์หนึ่งสาม สูตรนี้ได้เก้าศูนย์หนึ่งสองชนกันที่ ศูนย์กับหนึ่งนี่ครับ ชนกันที่ศูนย์กับหนึ่งนี่ครับ มาเลขศูนย์นี่ครับมาเลขศูนย์มาหลักหน่วย สำหรับงวดนี้สูตรนี้ได้สองสามห้าครับ ชนกันที่สองสามห้านี่ครับ ชนกันที่สองสามห้างวดนี้ชนกันครับ นี่ครับ จะ สองสามห้านี่ครับชนกันที่สามตัวเลย วันนี้เราสิมาเบิ่งอีกสูตรหนึ่งนะครับเนาะ สูตรที่ สูตรที่สี่นะครับ นี่ครับเลขเด่นก็ก็เดินดีหมดทุกสูตร นะครับเดินดีหมดทุกสูตร สำหรับ สูตรนี้ก็ ลงช่องไปแล้วสองงวดนี่ครับก็เดินทั้งสองงวดนี่ครับก็เดิน สูตรสองตัวมาหนึ่งตัวล่างนะครับก็เดินไป สองงวดซ้อนๆนี่ครับที่ที่นำลงช่องนี่ครับทำสัญลักษณ์ไว้แล้วนี่งวดนี้จะเป็นงวดที่สาม สำหรับสูตรนี้นะครับ ก็เราจะมาเทียบกันอีกว่า งวดนี้จะได้ตัวไหนนะครับเนาะ สำหรับสูตรนี้ เอฟ ซี ไม่ เอฟ ซี เก่าก็คอย เบิ่งไปน้ำกันนะครับเนาะใจเย็นๆนะครับเนาะการเทียบต้นสูตรก็ที่เป็นแบบนี้อาจที่ซ่าๆแน่จังหน่อยนะครับเนาะเพราะว่าพอหน่อยกับว่าคล่องปานใดนะครับเนาะ แต่ก็พอไปได้ สำหรับสูตรนี้เฮาสิมาเบิ่งตั้งแต่งวดที่ หลังจากที่บรรลุ เพิ่นก็เดินต่อมา สามงวดนี่ครับ เพราะว่าเฮาจะบ่ย้อนหลายเนาะครับเนาะเพราะว่าคลิป ที่ยาว สูตรนี้ได้ศูนย์หนึ่งสาม สูตรนี้ได้สองกับสามนะครับสูตรสองตัว ก็ชนกันที่เลขสามตัวเดียวนี่ครับชนกันที่เลขสามตัวเดียว งวดต่อมาสูตรนี้ได้หกเจ็ดเก้า สูตรนี้ได้เจ็ดกับแปดนี่ครับสูตรนี้ได้เจ็ดกับแปด ก็มาเลขเจ็ดนะครับ ชนกันที่เลขเจ็ดตัวเดียวนะครับ ชนกันที่เลขเจ็ดตัวเดียวงวดนี้งวดที่ผ่านมาก็ชนที่เลขสามตัวเดียวนะครับ งวดล่าสุด ก็ สูตรนี้ได้ศูนย์หนึ่งสาม สูตรนี้ได้เก้ากับศูนย์นะครับ ก็มาชนกันที่เลขศูนย์ตัวเดียวนะครับชนกันที่เลขศูนย์ตัวเดียว ก็มาเลขศูนย์ล่าง มางวดวัดประจำวันที่ สิบหกตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า สองสูตรนี้ก็ชนกันที่ สองกับสามนี่ครับสูตรนี้ได้สองสามห้า สูตรนี้ได้สองกับสามนี่ครับ สูตรเพราะว่าสูตรสองตัว มันจะมีน้อยตัวกว่าจะจะตัดได้ น้อยตัวที่สุดนะครับเนาะ นี่ครับ สูตรสองตัวชนที่สูตรสองตัวก็สองกับสามนี่ครับ ห้าไม่ชนนะครับ ชนที่สองกับสาม เอฟ ซี ว่าความน่าจะเป็นนะครับเนาะ อ่ะพอหน่อยก็มาชนเลขให้เบิ้งอีกครั้งหนึ่งสำหรับเลขเด่นล่างนะครับเนาะ อ่าให้ เอฟ ซี ได้นำไปพิจารณาเบิ้งนะครับเนาะ วันนี้ทั้งสามสูตรนี่ครับทั้งสามสูตรที่เดินดี นี่ครับ ก็จะมีเลข สองและสาม นี่ครับสองและสาม สองและสาม นี่ครับ ติดทั้งสามสูตรเพราะฉะนั้น สองกับสามนี้ผมว่าความน่าจะเป็นนะครับเนาะ เพราะว่าเลขห้าก็ ติด ติดดับขาดล่าง นะครับเนาะติดดับขาดล่างสำหรับเลขห้า ก็จะเหลือแค่ สองกับสาม ที่ชนกับสูตรสองตัวมาหนึ่งตัวล่างนะครับ เนี่ย บัดนี้ เข้าสิมาจับใส่สูตรใหม่ นะครับเนาะสำหรับ สูตรใหม่ เข้ากับที่ เอาสูตรที่ นี่ครับสูตรใหม่ที่นำลงช่องงวดนี้เป็นงวดแรกแต่ว่าเพิ่นก็เดินดี กำลังเดินดีนะครับภาวนาขอให้เดิน ต่อนะครับสำหรับสูตรเด่นล่างสูตรนี้ถ้าสูตรเด่นล่างสูตรนี้ก็ไปส้นที่สูตรปักหลักสิบล่างนะครับเพราะว่าหลักหน่วย ครับหลักหน่วยดับนี่ครับ ดับหน่วยดับขาดล่างสูตรเลขดับนะครับเนาะสูตรเลขดับ ดับสิบ อ่าก็มีศูนย์กับสามดับ ดับหน่วยก็มีเลขเก้านี่ครับ นี่ครับเลขเด่นที่สามสูตรที่ผมได้นำมาให้ให้ชม ครับ บัดนี้ ถ้าเราจะจับเด่น ครับถ้าเราจะจับเด่น ประกบก็คือ นี่ครับ น่าจะเป็นแบบนี้นะครับ น่าจะเป็นแบบนี้ นี่ครับ สำหรับ ที่ผ่านมากอะ นี่ครับ งวดที่ อ่างวดที่ผ่านมา สูตรนี้ได้สี่ห้าหก สูตรนี้ก็มีศูนย์ หนึ่งสามนะครับเนาะก็เข้าไปที่ห้าศูนย์ นะครับ งวดก่อนก็มีสามสี่ห้า ก็สูตรนี้ได้หก เจ็ดเก้าก็มาที่เจ็ดห้านะครับมาประกบกันแต่ว่ามันบ่ปักหลักนะครับเนาะ เพราะว่าเป็นเป็นเป็นสูตรเลขเด่นทั้งคู่นะครับเนาะ งวด งวดต่อมาอีกก็ได้สามสี่ห้า สูตรนี้ก็ชนที่เลขสามตัวเดียวก็มาเลขสามนะครับ สำหรับ งวดต่อมาอีกก็ได้หนึ่งสองสาม ที่ออกสี่สองนะครับ ก็สูตรนี้ได้สองสามห้านะครับ งวดนี้ชนกันที่ เลขสองและเลขสามก็มาเลขสองนะครับ อ่าย้อนให้ เอฟ ซี ได้รับชมสมีนะครับเนาะเพราะว่า อ่า ก็ที่ได้จับคู่ อ่าสำหรับชุดวินชุดวินอ่า ชุดวินประกบ ชุดวินประกบ อ่าเลขเด่นนะครับเนาะสำหรับชุดนี้ อ่ามางวดล่าสุดนี่ครับงวดล่าสุดเพิ่นก็ออกมาที่ห้าศูนย์นะครับออกมาที่ห้าศูนย์งวดก่อนก็ห้า อ่าห้าเจ็ดนะครับนี่ครับเพิ่นก็เริ่มประกบมาสองงวด เขาประกบมาสองงวดนะครับสำหรับเลขเด่นสองคู่นี่ ถ้างวดนี้ถ้าเพิ่นมาประกบอีก ก็สิได้แบบนี้นะครับเนาะ อ่าเดี๋ยวผมก็สิจับคู่ให้ เอฟ ซี ได้รับชมนะครับว่าที่ออกมาหน้าตาแบบใดครับ เอ่อคือตอนนี้ผมก็ได้จับ จับจับชุดให้เรียบร้อยนี่ครับก็คือผมที่จับสองสูตรนี้ ก็คือสองกับสามนี่ชนกัน สามสูตรนะครับเนาะสองกับสามนี่ชนกันที่สามสูตรสำหรับเลขเด่นนะครับเนาะ เพราะว่าอ่าก็ไปชนที่หลักหน่วย ล่างนะครับเนาะระหว่างสองกับสามแล้วก็ เลขเก้านี่ครับเก้าก็ไปชนที่หลักสิบล่างนะครับเนาะ หมวดสำหรับหมวดนี้ อันนี้ก็เป็นสูตรเลขเด่นนะครับเนาะบัดนี้เฮาที่มาจับ จับเลขเด่นครับเพราะว่าอ่าทางหลัก สูตรนี้ก็ไปชนกับหลักสิบผมก็เลยจับให้เป็นทางด้านหลักสิบนะครับเนาะ สูตรนี้ก็ที่อยู่ทางด้านหลักหน่วยก็ที่ให้เป็นหลักหน่วยนะครับเนาะ ก็คือผมก็ได้จับ คู่ไว้เรียบร้อยแล้วนี่ครับก็คือจับออกมาแล้วก็ที่เป็นหน้าตาแบบนี้นะครับเนาะ สำหรับสูตร เลข บัดนี้ สำหรับสูตร เลข เลขเด่น ชนกันจับเป็นคู่แล้วก็จะได้เก้าชุดนี่ครับก็จะได้ทั้งหมดเก้าชุด บัดนี้ เลขที่ติดห้านี่ครับ เลขที่ติดห้าก็คือติดดับนี่ครับ คู่ที่ติดเลขห้า หลักหน่วยนะครับก็คือติดดับขาดล่างแล้วก็ ศูนย์ก็ติดดับ ตรงที่เลขศูนย์นี่ครับที่อยู่หลักสิบตำแหน่งหลักสิบนะครับเนาะ ก็จะเหลืออยู่ที่แปดกับเก้า เก้านี่ก็แปดกับเก้า แปดก็สามารถมาได้นะครับเนาะเพราะว่าก็ นี่ครับสูตรปักหลักก็ จะมีอยู่สองสูตร ถ้าเกิดสูตรนี้หลุด ก็จะเหลืออยู่ที่สองสูตรนี่ก็จะชนกันที่ แปดกับเก้านะครับ แล้วก็แล้วก็หนึ่งนี่ครับ ถ้าเกิดถ้าเกิด แปดมาสูตรนี้ไม่มีเลขแปดนะครับเนาะ สูตรสูตรแรกไม่มีเลขแปด ถ้าเกิด มันมา ที่ เลขเด่นนะครับเนาะ เพราะว่าสูตรปักหลักต้นกันที่สองสูตรเพราะว่าผมเอาสองสูตรนะครับเนาะถ้าเกิด ความน่าจะเป็น เลขศูนย์ก็ดับหลักสิบนี่ครับถ้าไพ่บ่สนเลขดับก็เล่นได้นะครับเนาะ แต่ว่า สำหรับสูตรจับเด่นส้น เด่นประกบ ให้ เอฟ ซี ได้รับชม กัดสีมีอยู่ประมาณนี้นะครับ ถ้าถ้าความความน่าจะเป็นนะครับความน่าจะเป็นก็จะอยู่ที่ สี่คู่หรือสี่ชุดนี่ครับ สำหรับ เอฟ ซี ที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้พ่อหน่อยนะครับเด้อได้มีกำลังแรงใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆต่อไป สำหรับผู้ใดชื่นชอบก็จัดผู้ใดขัดกับผ่านเบิ่งเพื่อความบันเทิงนะครับเนาะ สำหรับ คลิปนี้ ก็ เป็นแค่แนวทางนะครับเนาะการชนเลข เลข เด่นล่างนะครับเนาะหลายๆสูตรที่นำมาชนให้ เอฟ ซี ได้รับชมเรียกความมั่นใจให้ เอฟ ซี ได้รับชมอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าความน่าจะเป็นนะครับเนาะความน่าจะเป็น จะมาหรือไม่มาอันนี้ไม่รู้ไม่ทราบนะครับเนาะต้องทราบพร้อมกันหลังเลขออกแล้วครับเนาะ พ่อน้อยก็เฮ็ดขึ้นมาตามสถิติของสูตรนะครับเนาะ ได้จับมาให้ เอฟ ซี ได้รับชม ผู้ใดชอบก็จัดผู้ใดขัดก็ผ่านนะครับเนาะ สำหรับ ให้ เอฟ ซี ไปอุดหนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดนะครับเนาะ สำหรับ คลิปนี้ถ้าผู้ใดว่าชื่นชอบในชุด สรุป ล่างก็ก็จะ สนใจชุด จับเด่นจับเลขเด่นชนประกบนี่ก็ ก็ได้เหมือนกันนะครับเนาะ ผู้ใดมัก ชุดใดก็ นำไปพิจารณาเอานะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ